จริงยอมรับจริงๆว่าทำดีทุกรอบแต่ไปตอบคำถามเบาไปนิดนึง ไม่ขยายความ คำถามส่งมากเป็นปีที่คำถามส่งแต่ น้ำตาลด้วยความที่แบบยังไม่มีประสบการณ์ในการจัดการสื่ออะไรมากมายอะไรเงี้ยก็แบบตอบคำถามได้ไม่ค่อย โอเคเท่าผู้ประกวดคนอื่นอะไรเงี้ย แล้วปีนั้นกลายเป็นว่า ไทยกับฟิลิปปินส์ก็ทำผลงานได้เข้า top 6เหมือนกันเนาะจอดที่ top 6เหมือนกันส่วนคนมงก็เป็น ก็ที่แรกเข้าใจว่า โคลัมเบียจะมงยายแอนจะมงยายแอนโคลัมเบียจะมงแต่ก็ไม่มงอะไรเงี้ย แต่กลายเป็น หมอไอมง งงเป็นการตาแตกเหมือนกัน คือคนอื่นว่าสวยแต่โดยส่วนตัวเราคือความคิดเห็นใครเขาไม่เหมือนมันนะเรามองว่า คางยาวๆไม่เห็นจะสวยเลยอะไรเงี้ย แล้วเป็นปีนั้นเราเดินทางถึงขั้นเดินทางไปดูประกวด Miss Universe ที่ฟิลิปปินส์เลยนะ เพราะว่าแบบมีความหวังมากเพราะว่า น้ำตาลคือแบบ เก็บตัวทำผลงานได้ดีอะไรเงี้ยจำได้ว่าที่เดินแบบใส่ชุด ฟิลิปปินส์เนี่ยโอ้โหกระแสดีมากเลยอ่ะแล้วก็เป็นปีที่เก็บตัวที่สนุกนะยายแอนก็แบบป่วน กองมากสนุกสนานเนาะ2016ก็ผ่านไปท้ายที่สุด ฝรั่งเศสก็มงแบบงงคนอื่นอาจจะไม่งงเรางง <laughs> เรางงเราคิดว่าแอนถ้าไม่ใช่ปีนั้นเราคิดว่าเขาอ่ะพยายามให้ไทยแลนด์มง ถ้าไทยแลนด์ไม่มงก็น่าจะเป็นโคลัมเบียแต่กลายเป็นฝรั่งเศสมงก็เลยแบบ ยายแอนก็ได้รองสองเนาะแล้วก็มี เฮติเนาะที่แทรกเข้ามาแต่ก็เป๊ะจริงนะยายคนนั้นก็เป๊ะจริง แล้วปี2017 ปี2017 ปีนั้น มีกองทองมีใครวะ มีกองทองมีแพรวนิช ที่ไปสมัครแล้วก็ไม่สามารถเข้า40คนสุดท้ายแล้วก็การประกวดจริงๆก็ต้องมีฟ้าใส ใช่แล้วมีฟ้าใสไปประกวดไปสมัครด้วยฟ้าใสดัน มาประกวดปีเดียวกับที่มาริ ยาพูลเลิศลาภประกวด ปีนั้นก็ต้องยอมรับว่าฟ้าใสสู้มาริยาไม่ได้จริงๆอ่ะเธอเป็นลูกครึ่งฉันก็ลูกครึ่งเธอสูง180ฉันสูง184เธอจบปริญญาตรีฉันจบปริญญาโทอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมาริยาก็แบบเหมือนกับ โอ้เหมือนกับเป็นเลเวลตัวท็อป มาประกวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องยอมรับว่า ปีนั้นม้วนเดียวจบ ไม่ได้ไปดู final ด้วย เหมือนกับติดไปเที่ยวกับครอบครัว แต่ว่าแบบ แต่ก็แบบงั้นๆแหละ ดูไปงั้นๆแหละ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ามาริยาจะมง คือไม่มงก็ไม่รู้ว่าจะมาไง คือพร้อมขนาดนั้น แล้วพอไปประกวด Miss Universe 2017 ก็หวังว่า ก็แบบลอยลำอ่ะ คิดว่ายังไงก็มงอยู่แล้ว แต่ก็มีตะหงิดตะหงิดว่าแบบกระแสของเดมิลีจากเซาท์แอฟริกา ก็ดีมาก แต่ไม่คิดว่าเขาจะมง เพราะว่าเขาเตี้ยมาก เตี้ยเหมือนแบบสูงแล้วประมาณ165อะไรอย่างเงี้ย แต่คิดว่าไทยมงแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นอีกปีที่มีความหวังแล้วแบบยังไงไทยก็มง แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ไทยก็เข้าไปลึกๆๆๆๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยเฉพาะชุดว่ายน้ำมาริยาเดินได้ดีมาก แต่ชุดราตรีแอบ drop ตรงทรงผมกับเหมือนหน้าดูเศร้าๆยังไงไม่รู้กับชุดสีดำอะไรอย่างเงี้ย มันดูไม่ friendly ไง แต่ก็ยังพาตัวเองเข้า5คนสุดท้ายได้ แต่พอไปตอบคำถาม เจอคำถาม social movement เข้าไป ก็ ตอนนั้นแหละ ไทยก็ไม่เข้า3คน แล้วท้ายที่สุดเดมิลีก็ พอเข้า3คนรู้เลยว่าเดมิลีจะมงเพราะแบบมันดูชายดูตอบคำถาม มันดูสดใสดูอะไร มันดูใช่ไปหมดอะ ปีนั้นก็เป็นปีที่ เศร้า <laughs> เศร้าแบบเศร้าเลยอะแบบดูจบอะเหมือนสังกะตายแบบ เหมือนโลกจะถล่ม ไม่ไหวรับความพ่ายแพ้ไม่ไหวมาก ปีนั้นก็คือคิดว่า เสียดายมาก มาริยาน่ะเนาะมาริยา เธอพวกเลยเข้าใจคำว่ามาริยาปะ สูง184เป็นนางแบบ การศึกษาปริญญาโทพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วเราจะหาใครที่ดีขนาดนั้นไปสู้อีกอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าคงไม่มีแล้วแหละ คนที่แบบโอกาสของไทยอะไรอย่างเงี้ย พอปี 2018 นะปี 2018 ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่สนุกนะเราก็ได้ไปดู การสมัครวันสมัครที่เรเนซองส์ก็เราได้สัมภาษณ์นิ้งเป็นคนแรกเหมือนกัน ก็พอสัมภาษณ์ก็โอ้ตกใจโปรไฟล์จบ คุณพ่อเป็นหมอ คุณแม่เป็นอดีตพยาบาล แล้วตัว นิ้งจบการศึกษาจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นผู้จัดการกองทุนในธนาคารอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ แต่ปีนั้นอะเราตะลึงความสวยของนุกมากนะนุกที่เป็นรองหนึ่งอะสวยมาก แล้วปีนั้นนิโคลีนเนาะนิโคลีน มาประกวดแล้วก็มีพลอยวาเลนติน่าพลอย5ภาษามาประกวดปีนั้นก็สนุก แล้วก็เดายากแต่ท้ายที่สุดแล้วกองก็เลือกนิ้งโสภิดานะที่เป็นตำนานแดงไหนแล้ว ปีนั้นก็ดราม่ามาก เพราะ อยู่เฉยๆ ก็มีกระแสว่าประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพ ประกวด Miss Universe 2018 โดยที่แบบที่แรกก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งจัด แต่เหมือนกับเจ้าหนึ่ง จะ แถลงข่าวแบบ Miss Universe พอลล่าชูการ์ด กับ เดมิเลียเดินมาแถลงข่าวเราได้ไปดูด้วยกับทีมเนี้ย แต่เอาจริงๆคือจัดไม่ค่อยดีเลย แล้วเราดูแบบทะแม่งทะแม่งมีกลิ่นแปลกๆตั้งแต่วันนั้นแหละ แล้วก็เป็นไปตามคาดว่าแบบท้ายที่สุดไปไม่รอด ก็เลยกลายเป็น TPN มาเทคโอเวอร์การจัดแทน แล้วก็ ค่อนข้างจะถือว่าเป็นการจัดประกวดได้ดี เนาะแล้วก็มีตำนานแดงไหน แล้วก็ปีนั้นก็ เราได้ไปดูการเก็บตัวบ้าง ก็เห็นตัวจริง คนที่สวยมากๆ ก็หมอกรีนที่ได้รองหนึ่งเราชอบมากเป็น คนหาอะไรสวยเนียนขนาดนั้นเนี่ย แล้วก็ มี อะไรนะ ประเทศอะไรวะ ที่อยู่เอเชีย ติ๊กตอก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 เนปาล เนปาลเนี่ยสวย ดูสวยมาก ในงานชุดไทยเราไปดูอู้สวยมาก แล้วก็ เอกชัย <laughs> จนจำชื่อไม่ได้ เอกชัยเวเนซุเอลาก็สวย แต่ก็ต้องยอมรับว่าแคทเทียราเกมแม่งสวยมาก สวยสูงมาก แต่ในกองเขาแอบเมาท์มอยกันว่านางดูเครียดกับการประกวดคือดูหวังมากนะเพราะว่านางอกหักมาจากการประกวดมิสเวิลด์เนาะ แล้ว พอวันจริงเราไปดูก็แบบ โอ้ยได้เห็นนางงามหลายคนเลยอะได้เห็นป้าหมอน นางงามในดวงใจป้าหมอนได้เห็นป้าหมอนได้เห็นเดนนิสได้เห็นนางงามจักรวาลหลายคนเลย ก็ไปดูหน้างาน ก็เหมือนโดนตบไปทีหนึ่งก็เหมือนกับฟิลิปปินส์มามงในไทย โอเค ฟิลิปปินส์มงอะรับได้แต่ดันมามงในไทย แล้ว ปีแล้วเซาท์แอฟริกาคือปีที่แล้วมง ปีนี้ได้รองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้แบบ เซาท์แอฟริกามาแรงมาก แล้วก็จะคิดว่าคงไม่แรงอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ หมอกรีนนะที่เป็นรองหนึ่งเหมือนกลัวชนะ วันจริงแต่งชุดอะไร ชุดราตรีอะไรก่อน ชุดราตรีอะไร ชุดราตรีเบามาก แบบงงมากเหมือนกลัวชนะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ drop ไปเลย แล้วผมอะไรรวบหางม้าอะไรหมอกรีนทำอะไรมันจริง งงไปหมด แต่ท้ายที่สุดก็แคทรินาเกก็เป็นผู้ชนะในปีนั้นไป แล้วก็นั่งprivate jet กลับ กรุงมะนิลาในวันต่อไปทันที โดยเศรษฐีที่มาเป็นกรรมการอะไรเงี้ยมันก็ แปลกๆอะไรเงี้ย อ่ะ ก็จบไปปี 2018 ไม่ in detail มากละกัน เพราะว่าจากที่ไทยคุณน่าจะรู้ดี 2019 เปลี่ยนมือพอเหมือนกับว่า TPN ได้จัด Miss Universe 2018 เนาะ ก็ทำให้กองก็เท เทกัน เทคุณแดง เทจัน25เทบริษัทคุณแดง ก็เปลี่ยนมือมาจัดโดยแม่ปุ้ยคุณณะ แม่ปุ้ยกับพี่ณะนะ เหมือนพี่ตีไม่ได้จัดพี่ณะ ก็ จัดประกวด 2019 2019 เราว่าคนสวยเยอะนะ top 5คือสวยเดาง่ายมาก top 5คือมีแต่คนสวยๆมากๆ ก็มีคิมนี่สวย มีเบลล่าที่เราชอบมาก เราเสียดายเบลล่ามาก มีความแบบ exotic อะไรเงี้ย เบลล่าน้องเบลล่าที่เด็ก อีสานที่เป็นนางแบบอาชีพนางแบบอินเตอร์อะไรเงี้ย แล้วก็มีรองหนึ่งที่หน้าเหมือนเป๊ะอะไรชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะชื่อไม่ได้ แล้วก็ มีฟ้าใสปวิงสุดาที่แบบกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กระแส ดีมาก แต่ก็คนด่าก็เยอะเหมือนกัน <laughs> ทั้งฝ่ายเชียร์ฝ่ายไม่เชียร์ก็ด่ากันเยอะ ก็เป็นอีกปีที่แฟนคลับตีกันฉ่ำ และท้ายที่สุดก็ฟ้าใสก็มง เราได้ไปดูนะ ก็ฟ้าใสก็มงแล้วก็ดีใจมากฟ้าใสมงสักทีเพราะว่าเรารู้สึกว่าน่าสงสารกับคนที่โดนด่าเยอะๆมาตั้งแต่ปี2018 2017เนาะที่โดนที่ได้ไปลองอย่างเงี้ย มันก็แบบโดนด่าโดนเปรียบเทียบกับมาริยาอะไรเงี้ยแต่ปีนี้ก็เป็นปีของนาง แล้วพอไปประกวด Miss Universe ก็คือ เต็งมงเต็งชนิดว่ามงจ๋ายังไงก็มงเว็บพนันปิดแทงอ่ะไม่ให้แทงอ่ะ คือยังไงไทยแลนด์ก็มงเพราะด้วยความที่ TPN เพิ่งจัดประกวดไปแล้วตอนที่จัดประกวด Miss Universe Thailand พอลล่าก็เดินทางมาถึงที่ไทยเลยทีเดียวมาประถมนิเทศอะไรอย่างเงี้ย แล้วฟ้าใสก็กระแสดีมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเดินชุดราตรีการเก็บตัวนี่ก็ทำได้ดีมากอะไรเงี้ยถึงจะมีกระแสมีกลิ่นตุ่ๆของการ อ่ะไม่พูดแล้วกันเป็นเรื่องเซนซิทีฟอ่ะก็มีกลิ่นตุ่ๆระหว่างกองกับฟ้าใสนะอ่ะกองไทยกับฟ้าใสปุ๊บปุ๊บปุ๊บท้ายที่สุดแล้ว ฟ้าใสก็ไปตายที่ตอบคำถามอีก อันนี้ ให้เลือกระหว่าง privacy กับ security ใช่ปะ แล้วเราก็ไม่เข้าห้าไม่เข้า3คนอะไรเงี้ย แล้วปีนั้น คือเซาท์แอฟริกา 2017 โมง 2018 รองหนึ่ง 2019 มง มาแต่ไหนเนี่ยเซาท์แอฟริกามงมาแต่ไหนเนี่ยแรงมาก แล้วเป็นตุ่มสีมงสาว ไม่มีผมมง ก็เลยแบบ ตัดสินที่หน้างานจริงๆก็คือแบบ แต่ยอมรับว่าตุ่นศรีก็ตอบคำถามได้ดีเดินดีอะไรเงี้ย ก็มงไปเขาก็เซาท์แอฟริกาก็แบบกลายเป็นแบบ ยิ่งกว่า ฟิลิปปินส์อีกอะเอ้า คือมงรองหนึ่งมงอะไรเงี้ยโห น่ากลัวมาก2019ก็จบไป2020ที่ประเทศไทยจัดประกวดนะเราก็ ในประเทศไทยเราว่ากับ เอาจริงเราเริ่ม fade out จากการดูนางงามมาเริ่มปี2020นี่แหละที่เริ่ม fade out มาด้วยโควิดด้วยแล้วก็ ด้วยการงานด้วยอะไรหลายๆอย่างปัญหาหลายๆอย่าง เราเริ่ม fade out มาแต่ด้วยเราว่าปีนั้นเป็นอีกปีที่สูสีนะใน top 5ก็จะมี แพรวนิชนะ มี ตัวแม่อย่างพอลลี่ พรฟ้า พรฟ้าวีนามาเมื่อไหร่ดราม่าเมื่อนั้นวีนาเคยประกวด2018มาได้รอง แล้วก็ มาประกวดอีกที2020ปีนั้นก็ได้รองหนึ่งแพ้ให้กับอเมดา เนาะอเมดาก็มงไปเราไม่คิดว่าอเมดาจะมงนะเรามีความรู้สึกว่า ถ้าจะมงอเมดาควรจะมงตั้งแต่เวทีก่อนนั้นแล้วเราก็เลยคิดว่าอเมดาไม่มงแต่ท้ายที่สุดแบบอเมดาก็มงแล้วก็ไปเก็บตัวเรา ที่อเมริกาเนาะปีนั้นที่อเมริกาก็เราคิดว่าอเมดาเก็บตัว ทำการ เราว่า คือพักหลังๆอะตั้งแต่ปี2015 2016มา การ ดูแลนางงามมันไม่ได้เรียกว่ามีพี่เลี้ยงแต่มันเป็นทีมงาน แล้วทีมงานของอเมดาคือทีมภูเก็ตซึ่งดูแลได้ดีการเก็บตัวคือทำได้ดีมากแล้วอเมดาก็ทำได้ดีจริงๆก็ผลงานออกมาก็ได้ top 10เนาะ ก็ top 10แล้วก็มีงานในวงการบันเทิงอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็2021เราโดยส่วนตัวเรามองว่าม้วนเดียวจบ ปีนั้นคือ แอนชิลีคือม้วนเดียวจบจริงๆคือแอนชิลีเป็นคนที่พูดแล้ว สวยพูดแล้วดูน่าเชื่อถือ ขนม ยังแบบมีดราม่าตั้งแต่รอบ keyword ที่แบบ เจอเสากินรีไปตอบไม่ได้แต่ก็ยังเข้ารอบอะไรเงี้ยแต่ท้ายสุด แอนชิลีสกอตเคมินก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด ด้วยคอนเซปต์ที่ฮา Real Size Beauty อะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปประกวด ก็ เราว่าพลาดในหลายๆจุดอะอย่าง ในพูดกันตรงๆเนาะอย่าง prelim ถ้าใครจะเถียงว่าชุดสวยแล้วก็ขอเถียงแล้วกัน <laughs> คือแบบ prelim ก็เดินไม่ดีชุดราตรีก็อะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปีนั้นก็ไทยเลยก็หลังจากที่เข้ารอบมาตั้งแต่2015ถึง2020 2015 2016 2017 2018 2019 2020 เข้ารอบมา6ปีติด ไทยคือสายสะพายแกร่งมากนะณเวลานั้นนะณ moment นั้นนะคือสายสะพายแกร่งมาก แต่ท้ายสุดเราตกรอบเว้ย ช็อกเหมือนกัน เราตกรอบ คือไม่ตกรอบมานานละแล้วตกรอบก็ อึ้ง ก็อึ้งคือคิดว่าแอนน่ะไม่มงหรอก แต่ว่าตกรอบอะไม่คิด แล้วปีนั้นใครมงวะ จำไม่ได้เลย ปี2020เม็กซิโกมงเนาะที่แบบจับมือที่ไม่จับมือ2020งงมาก เม็กซิโกงงคือคนก็งงคนก็แบบเดายากว่าใครจะงงแล้วก็เม็กซิโกก็มงแบบงงๆ2021อ๋อจำได้ละอินเดียมง เราเริ่มเลอะเลือนแล้วนะเพราะว่าไม่ได้ติดตามอะไรมากมายก็เลยไม่ค่อยได้รู้สึกอินอะไรเงี้ยเริ่ม ข้ามๆ2020 2021ก็เป็นอินเดียมง อินเดียกับปารากวัยก็ตีคู่กันมาตลอดตั้งแต่เก็บตัวเนาะท้ายสุดก็จับมือกันจริงๆแล้วก็อินเดียก็คืออินเดียตอบคำถามได้ดีมากตอบคำถามดูมั่นใจดูมีความหนักแน่นก็เขาก็มงไป แต่ปี2020อะ ที่ไม่พูดไม่ใช่อะไรนะยังงงอยู่ถึงทุกวันนี้ว่า เมษาแห่งเม็กซิโกมงได้ไง ก็เลย ไม่รู้จะพูดอะไร แล้วพอ2000อันนี้ในความทรงจำเน้นดีนะมันอยู่ในความทรงจำเรานะ2020 22ก็เป็น ปีที่นิโคลินกลับมาแก้มืออีกทีหนึ่ง นิโคลินก็กระแสแรงมากแล้วก็มีโอปอที่กระแสแรงที่สวยในความคิดเรานะ เราคิดว่าสองคนนี้จะมง แต่ท้ายที่สุดเป็นแอนนาเสืองามเอี่ยมมง เราไม่รู้แล้วกันไปถามแม่ปุ้ยแล้วกันว่าทำไมถึงมงเราคิดว่านิโคลินจะมง 100% คือตอบคำถาม นิโคลินคือดีกรีคือรองอันดับหนึ่งมิสเวิลด์2018เราคิดว่าฮูมาประกวดยังไงก็มงเราก็คิดว่าจะมงเราก็เลยงงเราไม่ได้คิดเผื่อใจว่า นิโคจะไม่มงนิโคลินจะไม่มงอะไรเงี้ยแต่ท้ายสุดเป็นแอนนาเสืองามเอี่ยมก็ไม่ดราม่าแล้วกันก็เหมือนว่าก็ข้ามๆแล้วมันเป็นอดีตมาละท้ายที่สุดแอนนาเสืองามเอี่ยมก็มง แล้วก็ แม่ปุ้ยก็บอกว่าเดี๋ยวให้นิโคลิน train การพูดให้แล้วให้ อะไรนะน้องชื่ออะไรวะ ที่ตัวสูงที่เป็นนักร้อง train การเดินให้แล้วก็งงว่าอ้าวทำไมคนให้ลอง train ให้คนหนึ่ง <laughs> ทำไมไม่ให้นิโคลินไปเลยจะได้จบจะได้ไม่ต้อง train ให้อะไรเงี้ยในความคิดเรานะแต่ก็ท้ายที่สุดก็เป็นการตัดสินใจของกองแล้วก็ของกรรมการก็เป็นเรื่องของนั้นไป และแอนนาเสืองามเอี่ยมก็ไปประกวดก็ขาย story ความเป็นความน่าสงสาร ซึ่งมันอาจจะดูเชยไป แล้วก็มีชุดที่เป็นรีไซเคิลอะไรเงี้ยนางงามมาจากขยะแล้วถ้าชุดก็เลยทำมาจากขยะชุดสวยดีนะชุดมี story ดีชุดก็ได้กระแสดีแต่ เราว่าก็ตามเนื้อผ้านะ ก็เดินไม่ ในโดยส่วนตัวนะใครจะดราม่ามาด่า ก็ไม่รู้นะแต่โดยส่วนตัวเราก็มองว่า ไม่เข้ารอบก็โอเค แต่ต้องยอมแต่ก็ได้กระแสแต่ก็ไม่เข้ารอบแล้วเป็นปีแรกด้วยที่เปลี่ยนมือจาก IMG มา จะประกวดโดยคุณแอนจักรพงศ์อะไรเงี้ย แต่ไทยดันตกรอบ ฉลอง เจ้าของใหม่อะไรเงี้ย แต่เดิน prelim เราว่าแอนนาเสือเดินได้ ดีในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ดีจนคิดว่าจะเข้าถึง5คนอะไรเงี้ยโอ้ยากยากแต่ ไม่คิดว่าจะตกรอบแต่ก็ตกรอบ ก็ประมาณนี้จนถึงปี 2022 แล้วมาปีนี้เนาะ มาปีนี้ก็ ประกวด Miss Universe Thailand 2023 ก็เหมือนประกวดกันอยู่3คนเอาโดยส่วนตัวนะเรามองว่าค่อนข้างกร่อย เพราะเหมือนประกวดกันอยู่3คนประกวดแอนโทเนียประกวด การินาเจสซี่แล้วก็ วีนาซิง ที่แบบเขาเปลี่ยนกฎว่าให้คนที่แต่งงานแล้วสามารถมาประกวดได้วีนาก็ แต่งงานไปก็ กลับมาประกวด ก็เหมือนประกวดกันอยู่3คน แล้วก็ทำได้ดีทั้ง3คนจริงๆอันนี้ไม่ได้ไปดูสดนะตั้งแต่2020ไม่ได้ไปดูสดละเริ่ม passion ในการดูนางงามเริ่มน้อยลง ไม่ได้ไปดูรอบสดแต่ดูในทีวีก็ทำได้ดีทั้ง3คน ทำได้ดีมากทั้ง3คนชื่นชมคือแบบ เป็นการประกวดที่สนุกมาก คือแบบตัวเต็งทำได้ดีไม่มีใครพลาดอะไรเงี้ย ขึ้นอยู่กับว่าใครจะ perfect ที่สุดแล้วแอนโทเนียก็มงจนได้แอนโทเนียคือเป็น Miss Supranational คือแต่ละคนทั้ง3คนดีกรีไม่ธรรมดา เจสซี่ก็คือมาจาก The Face ที่ยังมีผลงานในวงการบันเทิงอยู่วีนาก็คือเป็นแฟนคลับ มาจาก2018ที่แฟนคลับเชียร์แบบตาแตกมาก2018แต่ก็ได้ลอง2020แฟนคลับก็เชียร์ตาแตกมากก็ยังได้ลองหนึ่งแล้วมาปีที่แล้วเอามาปีนี้2023มาประกวดอีกแฟนคลับก็เชียร์เหนียวแน่นมากแต่ก็ยังได้แค่รอง2ส่วน เจสซี่เดอะเฟสคนก็เชียร์เยอะอยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็มีฐานแฟนคลับที่เขาเป็นดารามาประกวด คือดีกรีไม่ธรรมดาส่วนแอนโทเนียก็คือ Miss Supranational 2023 ซึ่งเป็น คนชนะคนแรกของไทย แล้วเขาเรียกว่า Queen แอนอะตั้งแต่สมัยมันก็คือแบบหน้าสวยแบบ แต่ก็งงตั้งแต่ปีนั้นว่าทำไมไปประกวด Miss Supra วะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ คนก็เชียร์ให้มาประกวด Miss Universe แล้วเขาก็มาจริงๆ แล้วเขาก็ทำได้เนาะ แล้วก็ณตอนนี้เขาก็เก็บตัวอยู่ ก็ ทำได้ดี ทำได้ดีสมราคาที่เคยเป็น Miss Supranational 2019 เนาะ คือเวลาที่เป็น Miss Supra 2019 คือมันต้องได้ไปมอบมงประเทศต่างๆ ได้ปฏิบัติงานในฐานะนางงามระดับโลก ก็สมราคา สมราคาก็คือการสื่อสาร การ active การ เล่นกับโซเชียลมีเดีย การ มี interactive กับแฟนคลับ เจ้าภาพประเทศเอลซัลวาดอร์ก็ดี ณวันนี้เราพูดไว้วันนี้ วันที่เท่าไหร่12 นะ เราก็คิดว่า แอนโทเนียโพซิลมีโอกาสที่จะมง3เป็นอีกปีที่เราคาดหวังว่า จะคว้ามง ปีที่เราหวังมากที่สุดคือ 2017 แล้วก็ 2019 เรา คิดว่ามงชัวร์ แล้วก็ มี2ปีที่เราคิดว่าถึงมง 2016 อ่ะ เราคิดว่า กองดันให้ไทยมง แต่ไทยทำไม่ได้เอง 2017 เราคิดว่ายังไงก็มง 2019 ยังไงก็มง เราเป็นอีกปี 2023 เป็นอีกปีแล้วกันที่เราคิดว่า ไทยมีโอกาสคว้ามงสูงมาก ก็ติดตามนะ วันนี้วันที่ 12 นะ อีก 5 วันก็จะ preliminary แล้วก็ อีก 7 วันก็จะ final ก็ติดตามเชียร์แอนโทเนียโพซิลแล้วก็โหวตแล้วให้เป็นกำลังใจ แล้วก็โพสต์รูปน้องเยอะๆ #Miss Universe #แอนโทเนียโพซิลแล้วก็แท็ก Miss Universe อะไรเงี้ยให้รู้ว่าแบบ เราจะเอาจริงๆ ปีนี้เราต้องรวมใจ เราต้องทำให้ได้ ถึงเวลาสักทีกับการรอคอยมา กี่ปีเนี่ย 1988 2 3 35 ปีของการรอคอย จบสักทีกับการรอคอยมง3นะ คิดว่าปีนี้ขอให้จบสักที เหนื่อยที่จะรอแล้วนะ แก่แล้วนะ ดูมาจนแก่แล้วนะนางงามเนี่ย ยังไม่ได้มง3สักที ปีนี้ขอแล้วกัน แอนโทเนียโพซิล Miss Universe 2023